สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาวรถบัสและรถบรรทุกท่านครับ สมศักดิ์ทั่ว ดอกจานบันเทิงศิลป์ เอา จัดไปคันนี้ใครหาวิ่งรถนักเรียน ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ไม่น่าผิดหวัง เบาะสองสอง พื้นไม้ คันนี้น่าแสนกว่าบาทครับ ราคาเดี๋ยวผมลงใต้คลิปนะครับ ราคาเดี๋ยวผมลงใต้คลิปใต้คำอธิบายแล้วก็ เบอร์โทรติดต่อทางร้านนะครับ พี่น้องก็กดเข้าไปดูนะครับใต้คลิปก็คือผมจะลงไว้สองที่ครับคำอธิบายกับตรงข้อความ ที่พี่น้องมาคอมเมนต์กันนั่นแหละฮะ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้นะครับ ฝ้า โอเคครับหลังคาทรงคลาสสิก รถทรงคลาสสิก เครื่องอีซูซุโอ้หนูตัวเบอเริ่ม หกบีบี ฝั่งท้ายอีซูซุ ทรงนี้ทรงรถ นักเรียนนะครับ สไตล์รถโรงเรียนนะครับ ภาษีปีหกสี่ สามสิบกันยา ครับ สวยๆครับ ใครสนใจก็ โทรสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ลงไว้ให้นะครับ อืมแท็กซี่ยังสวยเนี่ย แท็กซี่ยังโอเคนะครับ โอ้ทรงท้ายทำมาสวยแล้วครับ ทรงท้ายทำมาสวย บัสประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องนะ มินิบัสดีกว่านะครับเรียกว่ามินิบัส สวยๆ ยางหน้าใหม่ครับ ยางหลังพอได้นะพี่น้องนะ คัสซีโอเคครับทั้งสองฝั่งนะครับ ประตูบานพับ ก็ราคาไม่แพงครับคันนี้ น่าจะแสนกว่าบาท เดี๋ยวราคาจริงผมลงไว้ให้ด้านล่างนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับใครอยู่ใกล้เข้ามาดูนะครับอยู่ที่ร้านมาวินเซียงกง หนองแปน กาฬสินธุ์ครับ นกกระตัด แยกอะไรขายครับ อะไรมีนะครับ อันนี้ก็ ฮิโน่เคม น้ำคาซียังสวยครับแต่หัวนี่ก็ตามสภาพนะพี่น้องนะ อย่างเงี้ยขายตามสภาพไปเลยครับ ใครสนใจก็ โทรสอบถาม อันนี้ก็รถสี <coughs> รถสีข้าวนะครับ ใครหาไปสีข้าวโพดก็ โทรมาสอบถามครับ อันนี้ก็อีก หนึ่งคัน น่าจะฮิโน่เคมเหมือนกัน คันนี้ยางเก้าร้อยครับ เฟืองท้ายมิตซู โอ้ยยีสุ จะล็อกกี้ก็ไม่ล็อกกี้ ล็อกอะไรวะเนี่ยล็อกคงคุยวะ นี่ครับใครสนใจก็ เข้ามาดู หรือโทรมาสอบถามนะครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรให้นะครับ คันนี้ สวยครับ โอ้ละนอทัวร์ บัสสิบเอ็ดเมตร ใครสนใจนะครับสมศักดิ์ทัวร์ก็ โทรมาสอบถามนะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ